มันไม่มีตัวนำ มันไม่ได้ใช้ตัวนำ อ่ะเห็นไหม ตรงนี้นะมันค้านกับความเป็นจริงเหลือเกินครับมันค้านแบบขั้วโลกเลยสุดขั้วโลกเลย อะไรวะ ท่านอยู่บ้านท่าน ลุงอยู่บ้านลุง ถ้าพูดคำว่าตัวนำ ก็คือต้องต่อสายไฟตรงๆเห็นไหมครับ เป็นตรงๆตัวนำ อย่างเช่นสายไฟในบ้าน นะจากโรงไฟฟ้าก็ต่อสายมาตั้งแต่โรงไฟฟ้ามาถึงบ้านเรา นั่นคือสายไฟเป็นตัวนำไฟฟ้าจากต้นทางที่เขาผลิต มาถึงบ้านเราใช้งาน นั่นเรียกว่าตัวนำนะครับ ทีนี้เมื่อมันอยู่ในท่ามกลางของอากาศมันก็น่าจะเป็นอากาศเป็นตัวนำ มันก็น่าจะ แต่ไฟฟ้าสถิตไม่ต้องใช้ตัวนำเห็นไหมครับ เออ เออเออ มันก็น่าจะเป็นอากาศเป็นตัวนำใช่ไม่ใช่ครับน่าจะนะ น่าจะนะ ยืนยันคำเดิมว่าไฟฟ้าสถิตไม่ต้องมีตัวนำไม่ต้องใช้ตัวนำ นะ เมื่อทุกคนทุกท่านอยู่ในท่ามกลางของอากาศแม้แต่ตัวนี้อยู่ท่ามกลางของอากาศมันก็น่าจะเป็นอากาศ ที่เป็นตัวนำ อากาศก็มองไม่เห็นแต่พอจะรู้ได้แหละ นะฮะว่ามันคือตัวนำ น่าจะน่าจะ ยังไม่ได้เฉลยนะ ยังไม่ได้เคาะนะนี่เอา โอเคนะน่าจะเฉยๆนะครับทีนี้กลับมาอีกท่านหนึ่งบอกว่าคลื่นทีนี้ครับ ใช้คลื่นเป็นตัวนำ อ้าว ถ้ามาคำว่าคลื่นปุ๊บมันก็เป็นไฟฟ้าประดิษฐ์ ใช่ไหม คลื่นเนี่ย มันก็เป็นไฟฟ้าประดิษฐ์ ใช่ไหมใช่ก็ท่านแตะก็หน้าจอท่านก็เป็นไฟฟ้าประดิษฐ์เห็นไหมครับ <laughs> ก็แปลว่า ไฟฟ้าสถิตเนี่ยมันไม่ใช่อะไรมันไม่เป็นอะไรมันไม่คืออะไร เออ กลับอีกด้านหนึ่งมันเป็นไปทั้งหมดเลยโอ้โหมันบ้าตรงนี้แหละครับพี่ เพราะคำว่าอากาศน่าจะ เห็นไหมครับเอาละ เอาคำว่าอากาศเข้ามาตีแตกตัดตก คำว่าอากาศเป็นภาษาพูดรวมๆจะเป็นไฮโดรเจนออกซิเจนคาร์บอน ไนโตรเจนฟอสฟอรัสว่าไป เอามันมันหนึ่งอะตอมอ่ามันจะเรียกชื่อเหวอะไรก็ช่างมันเถอะที่เขาว่า เอามาหนึ่งอะตอมยังไม่พอย่อให้มันเป็นหนึ่งนิวเคลียส คำว่าหนึ่งนิวเคลียสนะ ฟังให้ดีนะครับ วันก่อนก็พูด นะตัวนี้ผมลบนะผมลบนะครับเปลี่ยนแปลงนะครับนี่ลบนะ ไม่งั้นมันจะไม่เข้าใจนะครับเพราะว่าตัวนี้กำลังเน้นหนักกันอยู่นะครับเน้นหนักกันอยู่อืม ไอ้คำว่าอากาศ ลากมันมาหนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งอันก็คือนิวเคลียส ก็เป็นวงกลมซะ โทษ สีนี้มันไม่ไม่เด่น สีไม่ชัด ก็อยากให้ท่านเห็นชัดๆด้วยในเวลาเดียวกันโอเคไหม อ่า ไม่ใช่ทำแบบทุรุทุกังไปก็อยากจะให้มันเกิดประสิทธิผลนะครับ เอาล่ะ ลากมันมาสักหนึ่งนิวเคลียส เนี่ย แทนค่ามันด้วยวงกลมนี่แหละครับ ไอ้หนึ่งนิวเคลียสที่เขาว่าเป็นภาษาวิทยาศาสตร์มาแล้ว มันมีอยู่สองสิ่ง two in one สิ่งนั้นก็คือ โปรตอนที่เขาว่า เนี่ยตัว P นิวตรอนที่เขาว่าคือตัว N มันอยู่ในที่เดียวกัน ขณะเดียวกัน มันแบ่งครึ่งกันอยู่ แบ่งครึ่งกันอยู่ มันก็เลยกลายเป็นอย่างนี้ซะคุณโยม เห็นไหม อย่าลืมนะมีอากาศนะอากาศห้อมล้อมตัวท่าน ดึงอากาศที่เขาว่ามาหนึ่งนิวเคลียส เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยที่มันเดินทางเนี่ย ไฟฟ้าสิมันเดินทาง จากลุงหงอกโอเคไหมอ่า บอกแล้วก็ลุงหงอกเลยให้รู้ไว้เนี่ยจากลุงหงอก แปลว่าลุงหงอกต้องอยู่ในตรงนี้ ลุงหงอกอยู่นี่ นั่งสูบยาปุ๋ยปุ๋ยอยู่เนี่ยลุงหงอกอยู่ตรงนี้เนี่ย นี่แหละคือลุงหงอกโอเคไหม กำลังพ่นพ่นพ่น <laughs> กำลังพ่นตรงนี้โอเคไหม ลุงหงอกคืออะไร ลุงหงอกบอกว่าเป็นพลังงานบริสุทธิ์นะก็คือ พี อี อ่าอ่า ยังไม่พอนะมีคำว่าค่าคงที่ด้วยเห็นไหม พลังงานบริสุทธิ์เท่ากับค่าคงที่ ค่าคงที่ เห็นไหม พลังงานบริสุทธิ์กับค่าคงที่คืออันเดียวกันนะครับ เห็นยังครับ เห็นยังครับนี่ลุงหงอกนะ เห็นไหม มันก็ไปตาม ตามอะไร ไปในนิวเคลียสของอากาศจากบ้านลุง จากตัวลุง นี่แหละคือนี่คือไฟฟ้าคือพลังงานบริสุทธิ์ เพราะมันคือสิ่งเดียวกัน พลังงานบริสุทธิ์กับไฟฟ้าสถิตคือสิ่งเดียวกันจำเลยนั่นนะจำไว้เลยนะครับท่านที่อยู่หน้าจอต้องจำนะฮะนี่บังคับให้จำเลยเพราะมันต้องไปต่อเยอะกับลุงเนี่ย มันไม่ใช่น้อยนะมันมีเยอะแยะหลายๆเรื่องเลยชีวิตมนุษย์เนี่ยโอเคนะ มันจะไปอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น พอเวลามันถึงตัวนี้อะไรมันเกิดขึ้น หน้าจอที่ท่านแตะอยู่นั่นแหละโอเคไหม นี่นี่อย่าลืมนะ ไอ้ตัวนี้ทั้งตัวทั้งดุ้นเลยเนี่ย ทั้งดุ้นเลยนะ แบ่งแล้วก็คือตรงนี้แหละโปรตอนกับนิวตรอนนี่เองครับโอเคไหมชัดเจนหรือยัง ไม่รู้สสารเนี่ย พอเวลาแยกแล้วมันก็เหลือหนึ่งนิวเคลียสนี่นะ โอเคไหม พอเวลาท่านแตะปุ๊บ เห็นไหมไอ้พลังงานบริสุทธิ์ของลุง มันเป็นไฟฟ้าสถิต ท่านจึงรู้สึกไง โอเคไหม อ่าเห็นหรือยัง เห็นหรือยัง จะบอกว่าคลื่นก็ได้แต่มันเป็นสุดคลื่นทีนี้อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว คลื่นก็ได้คลื่นเสียงลุงเนี่ยก็ได้แต่มันสุดคลื่นอ้าวเขียนค่าเขียนลักษณะสุดคลื่นให้ดูทีนี้ครับ คลื่นมันเป็นยังไงมันจะได้รู้คำว่าคลื่นมันเป็นยังไง นะ แต่เขียนรูปแบบของคลื่นให้ดูนะเออถ้าบอกว่าคลื่นอ้าวลุงหงอกเป็นคลื่นก็ไม่ผิดเอาไม่มีอะไรผิดก็แล้วกันเอา นะ แล้วถูกนี่มันอยู่ตรงไหนอ้าวก็องค์รวมจะถูกเองแหละครับโอเคนะ นะเอาล่ะเป็นคลื่นนะเป็นคลื่นนะ ถ้าเป็นคลื่นปุ๊บลุงต้องยิงตรงนี้อีกทีหนึ่งอย่าลืมนะ ไอ้ คือจะให้มันตรงกันน่ะ จะเปลี่ยนภาพไหมไม่เปลี่ยนภาพดีกว่า ขอให้เข้าใจให้อันเดียวกันเนี่ยมันจะมาชนอันเดียวกัน เอาล่ะลุงก็จะลากไปอย่างนี้เลยคลื่นนะครับ ลากจากจุดศูนย์กลางนี่เข้าไปเลย ให้มันออกไปอย่างนี้เปิบนะ เปิดเนี่ยแปลว่า มันมาล้ำตรงกลางนะเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะเนี่ย มันเชื่อมแล้วนะเชื่อมแล้วนะตรงนี้เชื่อมดูไว้ก่อนครับเอาคลื่น ลุงงอกพ่นอยู่ตรงนี้นะเคาะเป้งๆตรงนี้นึกออกไหมครับ คลื่นมันก็มาตั้งแต่ยาวนะครับยาว สั้นเข้าสั้นเข้ามันมันกว้างนะสั้นเข้าแหลมคมไปเรื่อยแหละแหลมคมไปเรื่อยแหละแหลมไปเรื่อยแหละเป็นคลื่นก็ได้ สุดท้ายก็มาเจอนิวเคลียส คลื่นอะไร อากาศมันกระทบกันก็ได้ ไม่งงนะ เห็นไหม สุดท้ายก็มาลงนิวเคลียสอันเดียวกันพี่ เห็นหรือยัง นะใครอธิบายเรื่องคลื่นได้ทั้งสิ้น มันประหลาดประหลาด มันไม่เป็นอะไรสักอย่างหนึ่งแต่กลับข้างมันเป็นแม่งทุกเรื่องเลยอย่างนี้ดีกว่า เป็นทุกอย่างเป็นใบไม้ก็ได้อ้าวอ่ะ เออ ไม่รู้เสียงลุงนี่เคาะอยู่ใต้ต้นมะม่วงเดี๋ยวมะม่วงออกดอกออกดอกออกผลเยอะแยะกันแล้วร้องเสียไม่เชื่ออ่ะ <laughs> ไม่ได้นะกับลุงนี่ไม่ได้จริงๆนะ นี่คือมันมีพลานุภาพในระดับนั้นนะครับพลังงานบริสุทธิ์สุดท้ายก็คือ จริงๆแท้ๆนะครับไม่เปลี่ยนแปลงนะอย่าต่อรองนะทีนี้เป็นภาษาต่อรองไม่ได้แล้วนะ ไม่ได้แล้วนะโอเค ห้ามต่อรองเป็นขาดเพราะคำพูดนั้นมันเบ็ดเสร็จเด็ดขาดขอความกรุณา อย่าต่อรองเพราะ มันสุดภาษาและมันไปต่อไม่ได้ นี่กำลังเล่นภาษากันอยู่จะเป็นคลื่นก็คือภาษาเห็นไหมครับอากาศคือภาษาเห็นไหมครับ เห็นได้ยัง อันตรงนี้ลุงยังไม่อันนี้เลย นี่ที่บอกว่าความคิดเนี่ยเห็นไหม สิ่งที่รู้ไม่ได้เรียนรู้ไม่ได้คือความคิด อ่าเห็นไหมยังไม่ลบเลยเนี่ย มันก็ยังมาต่อกันในความ